สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หยูเจียวตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดด้วยความสับสนว่า เจ้าหญิงมังกรทองข้าเทียบไม่ได้กับมังกรระดับร่างตัวเมื่อวานนี้อย่างไร แม้แต่ในหมู่มังกรระดับกลางข้าก็เก่งที่สุด แม้ว่าในอนาคตจะไม่สามารถเลื่อนขั้นเป็นมังกรระดับสูงได้ แต่ข้าก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเข้าสู่ระดับเทพ ทำไมท่านถึงไม่เต็มใจที่จะยอมรับข้าให้เป็นคนรับใช้ ข้าไม่มีประโยชน์มากกว่าคนคนนั้นเมื่อวานนี้งั้นเหรอ หลานเซียนหยูพูดเบาๆว่า มันไม่ใช่คำถามที่ว่าจะมีประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์ เมื่อวานนี้เขาเป็นคนแรก และเขาก็จะเป็นคนเดียว ข้าไม่มีแผนที่จะรับคนรับใช้ แค่นั้นแหละ เจ้าต้องการต่อสู้หรือยอมจำนน ดวงตาของหยูเจียวมืดมนและเขาก็ค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น เขาไม่คาดคิดว่าหลานเซียนหยูจะปฏิเสธเขาโดยตรงขนาดนี้ ซึ่งทำให้อารมณ์ดีทั้งหมดของเขาหายไป ในขณะนี้เขามีแต่หมอกควัน มันมีโอกาสเดียวที่จะกลายเป็นอัศวินมังกรและก็หายไป เขาจะไม่รู้สึกขุ่นเคืองได้อย่างไร องค์หญิงมังกรทองถึงแม้ว่าเจ้าจะมีสายเลือดที่มีระดับสูง แต่ในแง่ของความสามารถในการต่อสู้ เจ้าอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า จนกว่าเจ้าจะโตเต็มที่ เจ้าไม่เคยคิดเรื่องนี้งั้นเหรอ ร่างกายของหยูเจียวเต็มไปด้วยรัศมีทันใดนั้นบริเวณโดยรอบก็สว่างเป็นสีน้ำเงินอมเขียว ดวงตาของมันลุกขึ้น เขี้ยวบนริมฝีปากของมันโปร่งใสและใครๆก็สัมผัสได้ถึงการรวบรวมพลังมหาศาลอย่างชัดเจน เจ้ากำลังข่มขู่ข้างั้นเหรอ หลานเซียนหยูกล่าวอย่างเย็นชา ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ถูกพูดออกมา กลุ่มมังกรระดับสูงที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกล ต่างก็มองไปในทิศทางของหยูเจียว ความสง่างามของเผ่าพันธุ์มังกรไม่สามารถละเมิดได้ อำนาจสูงสุดของสายเลือดเป็นหลักการชั่วนิรันดร์ในกลุ่มหมู่มังกร หากมังกรระดับต่ำกล้ารุกรานมังกรระดับสูง เมื่อพวกมันถูกค้นพบพวกมันจะตายอย่างแน่นอน และจะไม่มีอนาคต ดวงตาของหยูเจียวเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาก้มศีรษะลงเล็กน้อยและพูดว่า ข้าไม่กล้า เนื่องจากองค์หญิงมังกรทองเต็มใจที่จะไม่รับข้าเป็นคนรับใช้ งั้นโปรดอนุญาตให้ข้าทำให้ท่านขุ่นเคืองและท้าทายท่านได้ไหม ตกลงหลานเซียนโหยพูดอย่างกระชับ ครู่ต่อมาจู่ๆหยูจิ๋วก็เงยหน้าขึ้นและขาทั้งสี่เหมือนเสายักษ์ใต้ท้องของเขาก็เตะพื้นอย่างกระทันหัน เสียงคำรามอันหนักหน่วงดังไปทั่วแท่นมังกรและร่างอันใหญ่โตของมันก็พุ่งเข้าหาหลานเซียนโหย นั่นคือร่างใหญ่ที่มีความยาวมากกว่า 40 เมตร เขี้ยวขนาดใหญ่อยู่ใต้ดินทันใดนั้นอากาศโดยรอบก็หยุดนิ่งและความยับยั้งชั่งใจที่น่าสะพรึงกลัวก็โจมตีหลานเซียนโหยจากทุกทิศทุกทางในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะติดอยู่ในกระแสวังวนของพายุและไม่สามารถต่อสู้ได้ นอกจากนี้ยังเป็นคุณลักษณะลมแต่คุณลักษณะลมของหยูจิ๋วนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากมังกรกิ้งก่าคุณลักษณะลมที่ไปชิวๆเผชิญเมื่อวานนี้ ลมของหยูจิ๋วใช้เพื่อยับยั้งและระงับจุดแข็งที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือจุดแข็งของเขาเองการปราบปรามของลมทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถบินได้ แม้ว่าหยูจิ๋วจะบินได้แต่ร่างกายของเขาก็เทอะทะและการบินก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาเก่งดังนั้นวิธีการต่อสู้ของเขาจึงจำกัดความยืดหยุ่นของคู่ต่อสู้เพื่อเอาชนะศัตรู หลานเซียนโหยยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับตัว แรงดันลมมหาศาลรวมตัวกันจากทุกทิศทุกทางและความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวทำให้พื้นที่โดยรอบตัวเขาบิดเบี้ยวแม้แต่ความสามารถด้านอวกาศก็ถูกรบกวนด้วยต้องบอกว่าหยูจิ๋วเป็นผู้นำในกลุ่มมังกรระดับกลางจริงๆเมื่อเทียบกับมังกรระดับต่ำที่ไปจิวเชียวเผชิญเมื่อวานนี้มันห่างไกลมากระยะห่างระหว่างหลานเซียนหยูและหยูจิ๋วนั้นไม่ไกลนักภายใต้การควบคุมเต็มพิกัดของเขา เขาก็มาอยู่ตรงหน้าหลานเซียนหยูเกือบจะในทันที มังกรระดับสูงหลายตัวที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้ขมวดคิ้วสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจคือเหตุใดหลานเซียนหยู จึงไม่โต้ตอบเลยท้ายที่สุดแล้วหยูจิ๋วขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแกร่งและเขี้ยวของเขาต้องมีพลังทำลายล้างอันทรงพลัง เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นนี้เราควรแสดงรูปร่างที่แท้จริงของตนโดยเร็วที่สุดหรือฝ่าลมกดดันและหลุดออกจากวงล้อมต่อสู้กับคู่ต่อสู้อีกครั้งแต่ทว่าหลานเซียนโหยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเขาแค่ยืนอยู่ที่นั่น เขาไม่รู้ว่าเขาถูกลมกดดันหรือไม่หรือเขาไม่สนใจเรื่องทั้งหมดนี้เลยแต่ทว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สนใจ แม้แต่มังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดามังกรระดับสูงก็ยังไม่อยากจะถูกโจมตีแบบตัวต่อตัว แล้วเธอกำลังทำอะไรอยู่ ในเวลานี้กลุ่มมังกรทั้งหมดที่เฝ้าดูการต่อสู้ต่างก็เงียบงัน เสียงเดียวบนแท่นมังกรที่เพิ่มขึ้นคือเสียงควบคุมอันรุนแรงของมังกรช้างยักษ์สีน้ำเงินเข้มหยูเจียวระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายเริ่มใกล้เข้ามามากขึ้นเมื่อเขี้ยวหน้าของหยูเจียวยังอยู่ห่างจากเขา20 เมตรหลานเซียนหยูก็ขยับตัวทันใดนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยเท้าซ้ายและแสงสีทองบนร่างกายของเขาก็พุ่งสูงขึ้นและเกล็ดมังกรสีทองและชุดเกราะมังกรของเขาก็สวมใส่เขาทันทีเขาใช้หอกมังกร รัศมีสีทองบานสะพรั่งที่เท้าของหลานเซียนโหยมีเส้นที่งดงามและซับซ้อนในรัศมีแต่มันมาบรรจบกันภายในบริเวณรอบๆตัวของเขาเท่านั้นและไม่ขยายออกไปด้านนอก ในเวลาเดียวกันจู่ๆเขาก็ร้องคำรามท่ามกลางเสียงคำรามของมังกรหัวมังกรสีทองก็โผล่ออกมาจากร่าง มันเป็นหัวมังกรสีทองที่เกือบจะใหญ่เท่ากับตัวของหลานเซียนโหยแต่ถึงกระนั้นเมื่อเทียบกับร่างใหญ่ของมังกรช้างมันก็ยังดูไม่สมส่วนกันมากนัก แต่เสียงคำรามที่ไม่สมส่วนของหัวมังกรทำให้การเคลื่อนไหวของหยูเจียวช้าลงอย่างเห็นได้ชัด มันเป็นแรงสั่นสะเทือนจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของเขามันไม่ใช่แค่เขาแม้แต่มังกรตัวอื่นๆที่ดูการต่อสู้แม้ว่าพวกมันจะถูกป้องกันด้วยโล่ป้องกันพลังงาน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกได้ถึงสายเลือดในร่างกายที่สั่นไหวเมื่อได้ยินเสียงคำรามของมังกรตัวนี้บางตัวถูกระงับบางตัวก็หวาดกลัวเมื่อหลานเซียนหยูส่งเสียงคำรามของมังกร เขาก็หันร่างไปครึ่งหนึ่งบิดเอวและชกต่อยด้วยการกระทำที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความสง่างาม ใช่แล้วเขาใช้หมัดต่อยออกไป หมัดทองคำอันเจิดจ้าปะทะเข้ากับเขี้ยวของมังกรช้างหยูจิ๋วในทันทีทันใดนั้นร่างกายของหยูจิ๋วก็ปะทุขึ้นด้วยแสงสีฟ้าพราวความแข็งแกร่งทั้งหมดในร่างกายถูกเทลงไปในเขี้ยวเหล่านั้น ร่างกายอันใหญ่โตและพลังงานอันมหาศาลต่างก็หลั่งไหลเข้ามาในขณะนี้แต่ทว่า ไม่ว่าพลังงานที่แผ่ออกมาจากร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดเบื้องหน้าเขาร่างสีทองก็ส่องแสงที่สว่างจ้าและลุกเป็นไฟราวกับดวงอาทิตย์ มีเสียงระเบิดดังขึ้นเสียงคำรามรุนแรงดังขึ้นเป็นครั้งที่สองครั้งแรกที่พวกเขาดังขึ้นพวกเขากำลังปะทะกันและครั้งที่สองที่พวกเขาดังขึ้นพวกเขาก็แยกจากกัน ร่างกายอันใหญ่โตของหยูเจียวยังคงถอยไปข้างหลังทุกครั้งที่เขาก้าวถอยหลังงาช้างที่ด้านหน้าศีรษะของเขาหักเล็กน้อยและรอยร้าวไม่เพียงปรากฏบนงาช้างที่ถูกหมัดของหลานเซียนหยูเท่านั้น งาอื่นๆก็มีรอยแตกในเวลาเดียวกันและไม่ใช่แค่ร้าวเท่านั้นแต่ยังหดตัวอีกด้วย งาช้างที่ถูกหมัดของหลานเซียนหยูค่อยๆทะลุเข้าไปในปากของเขาราวกับว่ามันกำลังจะโดนสมองของเขา ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังหยูจิ๋วทันทีและตบฝ่ามือลงบนเกล็ดหนาที่ด้านหลังศีรษะของเขาด้วยเสียงที่ดังงาทั้งหกก็แตกสลายเกือบจะพร้อมกันและกลายเป็นชิ้นส่วนกระจายไปทั่วท้องฟ้าด้วยเลือด หยูจิ๋วกรีดร้องและล้มลงกับพื้นร่างนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากมังกรวัยกลางคนที่เป็นกรรมการการแข่งขันในวันนี้ เขายืนอยู่บนร่างใหญ่โตของหยูเจียวแต่ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หลานเซียนโหยเมื่อมองดูเขายืนอยู่ที่นั่นค่อยๆหดกำปั้นดวงตาของเขาอดไม่ได้ที่จะซับซ้อนเล็กน้อยและงุนงงเล็กน้อยอยู่คู่หนึ่งหลานชนะใช่หลานเซียนโหยชนะด้วยหมัดเพียงหมัดเดียวเท่านั้นเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังและชนะการต่อสู้ครั้งนี้ หลานเซียนโหยค่อยๆเก็บชุดเกราะต่อสู้มังกรบนร่างกายของเขาออกมาโดยไม่พูดอะไร เผยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาและโค้งคำนับเล็กน้อยมังกรช้างยักษ์ตัวนั้นก็หันหลังแล้วเดินออกจากสนามไป ในขณะนี้สายตาของเผ่ามังกรทั้งหมดจับจ้องไปที่เขานี่คือพลังอะไร มันกลายเป็นเพียงหมัดเดียวและเขาก็เอาชนะมังกรช้างเผือกสีน้ำเงินที่ขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งแกร่งและดูเหมือนว่าถ้ากรรมการไม่ช่วยเหลือหยูเจียวคงจะโดนหมัดนั้นฆ่าตายไปแล้วมันน่ากลัวเกินไป มีพลังอะไรขนาดนี้เผ่าพันธุ์มังกรระดับสูงจะทรงพลังขนาดนี้เชียวงั้นเหรอแต่ทว่าไม่เพียงแต่เผ่าพันธุ์มังกรระดับกลางและเผ่าพันธุ์มังกรระดับล่างเท่านั้นที่ประหลาดใจ เผ่าพันธุ์มังกรระดับสูงก็ตกตะลึงเช่นกัน จางเหลียงรุ่ยเซียวมองดูราวกับว่าเขาได้เห็นผีเขาพูดขึ้นว่าเป็นไปได้ยังไงพลังของเธอคืออะไร ฉีเทียนหลงพูดอย่างใจเย็นว่า เจ้าคิดว่าหัวมังกรนั้นคืออะไรและมันทำง่ายขนาดนั้นเลยหรือไม่แม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงเธอก็ไม่สามารถเป็นผู้นำของแท่นมังกรได้เพียงเพราะเธอมีรูปร่างหน้าตาที่ดีจุดแข็งของเธอก็คือรากฐานที่แท้จริงของเธอ
แต่
จางเหลียงรุ่ยเซียวมองไปที่หลานเซียนโหยที่เข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆและหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความกลัวอย่างอดไม่ได้ชั่วครู่หนึ่งเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอยกลับไปสองก้าวเพื่อหลีกทางให้หวงเหยินหลงที่ยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของเขาก็ตกใจตะลึงพอๆกันแต่ในขณะนี้หัวใจของเขาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขาได้เดินไปหาหลานเซียนโหยและยกนิ้วให้หลานเซียนโหยหลานเซียนโหยพยักหน้าให้เขาแล้วเดินไปหาไปเซียวเซียว ไปเซียวเซียวจับมือของเขาด้วยความกังวลแล้วพูดว่า เจ้าเป็นอะไรไหมหลานเซียนโหยส่ายหัวข้าสบายดีในขณะที่เขาพูดเขาก็ตบมือไปเซียวเซียวเบาๆทันใดนั้นไปเซียวเซียวก็รู้สึกถึงพลังมังกรที่กลมกล่อมอย่างยิ่งที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอทำให้สายเลือดในร่างกายของเธอแข็งแกร่งขึ้นในทันทีและแกนวิญญาณของเธอก็แข็งแกร่งขึ้นมีแสงส่องแสงสดใส นี่คือไปเซียวเซียวมองไปที่หลานเซียนหยูด้วยความประหลาดใจ และหลานเซียนหยูก็กระพริบตาไปที่เธอ โดยไม่ถามคำถามใดๆเพิ่มเติม ในขณะที่มังกรระดับสูงอื่นๆยังคงมองหลานเซียนหยู ด้วยความตกใจไปเซียวเซียวก็ได้เดินไปแล้วใช้ความคิดริเริ่มที่จะออกไปและเดินไปที่สถานที่จัดการแข่งขัน เธอต้องการที่จะเป็นคนที่สองที่ปรากฏ อาจเป็นเพราะหมัดของหลานเซียนหยูตอนนี้น่าทึ่งมาก ในขณะนี้ไม่มีใครหยุดไปเซียวเซียวและปล่อยให้เธอ เดินเข้าไปในสถานที่จัดงาน เตรียมพร้อมเริ่มเกมที่สองหลานเซียนหยูหลับตาและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาอย่างเงียบๆ ใช่แค่หมัดเดียว แต่หมัดที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหลานเซียนโหยสถานที่ที่เขาแข่งขันคือสถานที่ที่กลางที่สุด ซึ่งก็คือศูนย์กลางของแท่นมังกรวันนั้นเอง ที่เป็นช่วงเวลาที่เขาเห็นเทพเจ้ามังกรมองย้อนกลับมา ในตำแหน่งนั่นเองที่เขารู้สึกถึงการตอบรับจากเสามังกร เมื่อสักครู่นี้เมื่อมังกรช้างสีน้ำเงินกำลังจะโจมตีเขา หรือแม้กระทั่งคุกคามเขา รัศมีสายเลือดของเขาเปล่งประกาย ความยิ่งใหญ่ที่มองไม่เห็นอย่างเป็นธรรมชาติ ความสง่างามนี้ไม่ได้เปล่งประกายแต่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของเลือดของเขา ความสง่างามนี้ไม่ใช่สิ่งที่หลานเซียนหยูครอบครอง แต่เดิมแต่มาจากคำติชมที่เสามังกรมอบให้เขา เมื่อเขาช่วยให้หยานเฉิงได้รับการเลื่อนตำแหน่งเมื่อวานนี้ ในเวลานี้เมื่อเขาเผชิญกับการคุกคามของมังกรช้าง สีน้ำเงินหยูเจียว ความสง่างามนี้ก็ถูกปลดปล่อยออกมาตามธรรมชาติ นี่เป็นพลังมังกรที่เป็นของเทพเจ้ามังกรหรือไม่ นี่เป็นสิ่งแรกที่หลานเซียนหยูคิด แม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจ แต่ก็ควรจะมีความสามารถที่คล้ายกัน จากนั้นเขาก็รู้สึกว่าพลังของมังกรพุ่งพล่านในแท่นมังกรใต้ฝ่าเท้าของเขา ไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว และไหลเข้าสู่แกนกลางของมังกรทันที พลังมังกรนี้เกือบจะเหมือนกับพลังของเทพเจ้ามังกร และไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนด้วยซ้ำ ชั่วขณะหนึ่งหลานเซียนหยูรู้สึกราวกับว่า ความแข็งแกร่งทั้งหมดในร่างกายของเขากำลังจะระเบิด ผลของการฝึกฝนพลังมังกรในทุกวันนี้ระเบิดออกมาทันทีแม้ว่าร่างกายของมังกรช้างเผือกสีน้ำเงินหยูจิ๋วจะดูใหญ่โตมาก และพลังของมันก็น่ากลัวมาก แต่ในขณะนั้น เขามีเพียงความคิดเดียวในใจ มังกรชั้นต่ำตัวนี้กล้ารุกรานข้าที่เป็นฝ่าบาทงั้นเหรอ การเปิดเขตแดนอันรุนแรงของมังกรทองไม่ได้เกิดจากความปรารถนาของหลานเซียนหยูเอง แต่เป็นเพราะพลังมังกรในร่างกายของเขาแข็งแกร่งเกินไป และมันเปิดออกด้วยตัวมันเอง พลังมังกรที่ปะทุออกมาจากเสียงคำรามของมังกรทองนั้นทรงพลังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเผ่าพันธุ์มังกรในความเป็นจริง ผลกระทบนี้ทำให้ความสามารถของมังกรช้างสีน้ำเงินหยูเจียวลดลงครึ่งหนึ่งโดยตรงภายใต้อิทธิพลของเสียงคำรามของมังกรทอง ขณะที่บุคคลนั้นเกี่ยวข้อง มันรู้สึกราวกับว่าหัวใจของมันกำลังระเบิดด้วยความกลัว มันสามารถแสดงความแข็งแกร่งได้มากแค่ไหน ช่วงเวลาต่อมา หมัดของหลานเซียนหยูก็โจมตี มังกรทองกระแทกสวรรค์และเสียงคำรามของมังกรทองสอนทับกันและรวมกันกลายเป็นหมัดที่ทรงพลังอย่างยิ่ง พลังของราชามังกรทองถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่ด้วยบัดนี้ มังกรช้างสีน้ำเงินหยูเจียวถูกผลักไสทันที มากจนงาช้างแทบจะทะลุสมองของมันไปในทิศทางตรงกันข้าม หากไม่ได้รับการแทรกแซงจากมังกรชายวัยกลางคนงาช้างของมันอาจจะทะลุสมองจนตายได้ และแม้ว่าหลานเซียนโหยจะทุบตีมันจนตายก็ไม่มีปัญหา เพราะมันเคยลุกรานความยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์มังกรระดับสูงมาก่อน ร่างกายของหลานเซียนหยูยังคงเต็มไปด้วยพลังมังกรในเวลานี้ แม้ว่าการตอบสนองจากแท่นมังกรจะหายไป หลังจากการโจมตีด้วยหมัด แต่ยังมีพลังมังกรเหลืออยู่มากมายในร่างกาย และแกนมังกรไม่สามารถดูดซับได้ พลังมังกรที่บริสุทธิ์และมหาศาลนั้น ถูกใช้เพื่อทำให้ร่างกายสงบลง และสามารถจินตนาการถึงผลลัพธ์ได้โดยรวมแล้ว สิ่งที่เขาต้องการทำมากที่สุดในตอนนี้คือการกลับไปที่บ้านพักของเขาและดำเนินการฝึกฝนด้านร่างกายทันที ตัวเขาเองไม่ได้คาดหวังว่าการแข่งขันมังกรครั้งนี้ จะไม่เพียงแต่ทำให้เขาโด่งดังในหมู่ของเผ่าพันธุ์มังกร แต่ยังเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาด้วย มันทำให้เขาได้รับประโยชน์จากแท่นมังกรเพื่อใช้เพื่อการฝึกฝน นี่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงต้องก้าวต่อไปในการแข่งขันมังกรพังงาดเพื่อที่เขาจะสามารถดูดซับพลังมังกรจากแท่นมังกรที่นี่ได้หลายครั้ง ตอนนี้เขาเชื่ออย่างเต็มที่ในสิ่งที่สัตว์ร้ายราชสมบัติพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเขามาที่นี่เพื่อทะลุผ่านถึงคอขวด จากนั้นก็จะสามารถเป็นเทพได้ในขั้นตอนเดียวจริงๆ นี่เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ อาวุธขั้นสุดยอดของเทพเจ้ามังกรนั้นทรงพลังขนาดนี้เลยงั้นเหรอ หลานเซียนโหยรู้สึกถึงตัวเองแต่ไปเชียวๆอยู่ในสถานที่จัดการแข่งขันแล้ว เมื่อคู่ต่อสู้ของเธอเข้ามาในสนาม ดูเหมือนเขาจะระมัดระวังเล็กน้อย เมื่อสักครู่นี้หยูเจียวทำให้หลานเซียนหยูขุ่นเคืองและเกือบถูกต่อยจนตาย มันทำให้มังกรระดับกลางและระดับล่างเหล่านี้ รู้สึกหวาดกลัวจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คู่ต่อสู้ของไปซิวเซียวในนัดนี้ ยังคงเป็นมังกรระดับต่ำ ผู้โชคดีในกลุ่มมังกรระดับต่ำก็เก่งที่สุดเช่นกัน มังกรระดับต่ำกว่า1 ใน 10 ตัวที่สามารถอยู่รอดผ่านการกำจัดรอบแรกเท่านั้นที่จะมีชีวิตรอด มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก โชคของไปเซียวเซียวอาจกล่าวได้ว่าดีมากอย่างน้อยก็ดีกว่าหลานเซียนหยูมาก ไปเชียวเชียวมองดูคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเธออย่างใกล้ชิด มังกรระดับร่างที่เข้ามาในสนามถูกปกคลุมด้วยเกล็ดสีเหลืองอ่อนทั่วตัว ยกเว้นส่วนท้องของมันและเกล็ดก็เรืองแสงด้วยแสงสีทองจางๆ มีรัศมีที่ไปชิวเชียวไม่ชอบจากก้นบึ้งของหัวใจ ส่วนท้องไม่มีเกล็ดแต่มีเกล็ดสีขาวและบางกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งหมายความว่าไม่น่าจะห่างไกลจากการเลื่อนขั้นเป็นเผ่าพันธุ์มังกรระดับกลาง หากเราสามารถอยู่ได้นานขึ้นในการแข่งขันมังกรผงาดเราอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นเผ่าพันธุ์มังกรระดับกลาง เริ่มต้นได้มังกรวัยกลางคนประกาศเริ่มเกมการแข่งขัน มังกรสีเหลืองอ่อนคำนับด้วยความเคารพต่อไปเชียวเชียวและหัวของมันซึ่งเห็นได้ชัดว่าใหญ่กว่ามังกรปกติมากก็สว่างขึ้น แสงสีทองจางๆส่องแสงสีขาวนวลออกมาเล็กน้อยทันใดนั้นรัศมีแสงอันแข็งแกร่งก็เบ่งบานจู่ๆไปชิวๆก็เข้าใจว่าทำไมเธอถึงไม่ชอบกลิ่นของอีกฝ่ายมังกรปีศาจน้ำแข็งแห่งอเวจีของเธอมีคุณสมบัติสองประการนั่นคือความมืดและน้ำแข็งแต่คู่ต่อสู้ที่เธอเผชิญหน้าในเวลานี้มีคุณลักษณะแสงหากคุณลักษณะตามธรรมชาติของพวกเขาไม่เข้ากันเธอจะประทับใจผู้อื่นหรือไม่เกราะมังกรเข้าสวมใส่เธอและทุกสิ่งรอบตัวเธอก็มืดลงชี้หอกมังกรไปข้างหน้าในมือของเธอเกล็ดหิมะสีน้ำเงินเข้มตกลงมาจากท้องฟ้ามันทำให้ทุกสิ่งรอบตัวรึกและเย็นชานี่คือหิมะวิเศษน้ำแข็งทันใดนั้นดวงตามังกรสีทองชีดจางก็สว่างขึ้นและเมื่อเขาเปิดปากก็มีกระแสสีขาวนวลที่เปล่งประกายออกมาทางไปเชียวเชียวมันเป็นลมหายใจมังกรที่สดใส
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ